คุณลำเพยขอรับ
ทำไมต้องเจอมันอยู่เรื่อยเลยวะ
รอเรือจ้างหรือขอรับ
จ้ะในเดช
ถ้าอย่างนั้นกลับกับผมก็ได้นะขอรับก็ผมกำลังจะกลับเรือนอยู่พอดี กลับด้วยกันเถอะขอรับ กว่าเรือจ้างจะมาก็นานพอดูอยู่นะขอรับ
ก็ลงเรือไปสิ
ขอรับ คุณลำเพย คุณลำเพย คุณลำเพยนั่งลงเถอะขอรับเดี๋ยวก็ตกน้ำกันพอดี
ถ้าฉันตกน้ำเดชก็ลงไปช่วยฉันสิจ๊ะ จะว่าไปตั้งแต่ฉันลงมาจากลำปาง ฉันก็ไม่ค่อยได้คุยกับเดชเลยนะ
กระผมเป็นบ่าวจะไปมีอะไรพูดคุยกับเมียคุณหลวงอย่างคุณลำเพยได้เล่าขอรับ
แหมอย่าพูดจาห่างเหินกับฉันอย่างนั้นสิจ๊ะเดช ดูแล้วเดชก็น่าจะอยู่เท่ากันกับฉัน
แต่ยังไงกระผมก็ยังเป็นบ่าวอยู่ดีขอรับ คุณลำเพยหันกลับไปเถอะขอรับ คุณลำเพย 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 คุณลำเพยอย่าเล่นแบบนี้นะขอรับ เดี๋ยวใครเห็นเข้ามันจะไม่งาม
แหมฉันก็แค่หยอกเล่นไม่เห็นว่าจะต้องจริงจังขนาดนั้นเลย หรือว่า เดชมีเมียแล้วเราก็กลัวผิดใจกับเมียเหรอจ๊ะ
กับผมยังไม่มีเมียขอรับ แต่กับผมอยากให้คุณลำเพยทำตัวให้สมกับฐานะเมียคุณหลวงด้วยขอรับ
ถ้าอย่างนั้น เดชก็ควรจะมาสนิทชิดเชื้อกับฉันไว้สิไม่ใช่มาทำตัวแบบนี้
กับผมรู้ดี ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร
นี่ ฉันก็อุตส่าห์หวังดีถ้าวันใดคุณหลวงโปรดฉันขึ้นมาฉันก็กะจะตอบแทนเดชให้อย่างงามแต่ทำไมเดชถึงมาพูดจาดูถูกน้ำใจฉันแบบเนี้ย
เก็บความหวังดีของคุณลำเพยไว้เถอะขอรับก็ผมรู้จักนิสัยของคุณหลวงดี ว่ายังไง ก็ไม่มีวันโปรดคนอย่างคุณลำเพยได้หรอกขอรับ
ไอเดชมาพูดจากับฉันแบบนี้ได้ยังไง
คุณลำเพยนั่งลงเถอะขอรับเดี๋ยวก็ตกน้ำกันจนได้ นั่งลงขอรับ
ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความแค้น เธอจะยังอาแค้นรักมันอยู่ไหม